ครุฑเฉียงพศสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาทและเหรียญครุฑเฉียง เหรียญที่หายากมีราคาหลายหมื่นบาทคือครุฑเฉียงปีสองห้าสองสี่ เขามีจริงนะคะดูที่พศผลิตอะค่ะตรงนี้นะคะอันนี้คือสองสองอันนี้คือสองศูนย์และพศที่หายากที่เขาเล่นหากันในราคาแพงก็คือสองห้าสองสี่ค่ะดูตรงนี้แหละค่ะเลขสองเลขสี่สองห้าสองสี่มีจริงค่ะมีจริง อ่าลองดูนะคะเผื่อหลงติดไปกับ ในระบบหมุนเวียนเผื่อหลุดมาถึงมือเราเนาะเราก็โชคดีเลยนะคะครุฑเฉียงสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองรับซื้อเหรียญละสิบบาทสองห้าสองสี่รับซื้อราคาหลักหมื่นนะคะครุฑเฉียงแบบนี้เลยเหมือนกันทุกอย่างนะคะราคาหลักหมื่นอ่ะดูต่อ ค่ะ รายการอื่นต่อรายการที่ รายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดหนึ่งบาทครุฑนี่ค่ะบาทครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เหรียญหนึ่งบาทครุฑ มาสิบสามเหรียญเหรียญละยี่สิบบาทสองร้อยหกสิบบาทนี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามครบค่ะ นะคะเนี่ยค่ะง่ายต่อการเช็คของป้านาถเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีบินบ้างนะคะตามกาลเวลาเนาะสวยบ้างบินบ้างเห็นไหมคะก็คล้าการเหรียญนี้สวยมีขาแว่นนี่อ่าเหรียญนี้บินโอเคก็ไม่ว่ากันครึ่งครึ่ง ค่ะสวยไม่สวยก็คล้าคล้ากันไป เหรียญครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะเหรียญครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะทุกเหรียญที่เป็นครุฑครุฑบาทหนึ่งเจ็ดครุฑสิบบาทสองสีครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑเก้าเหลี่ยมรับหมดค่ะนะคะเหรียญที่ยังพอขายได้ก็จะมีครุฑนี่แหละค่ะแต่ตอนนี้ก็อืดแล้วนะคะอืดบอกเลยว่าอืดอืดมากนะคะฝืดขึ้นคอหืดขึ้นคอวันมีอยู่วันที่ป้านาถรับซื้อไว้หนึ่งหมื่นบาทที่ทำคลิปไปหลายคนก็คงเห็นห้าร้อยเหรียญนะคะหมื่นหนึ่งหมื่นบาทขายกำไรได้เท่าไหร่รู้ไหม แปดร้อยบาทขายไปหนึ่งหมื่นกับแปดร้อยบาทหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าร้อยบาทไม่เกินห้าร้อยบาทนี่ต้นทุนหนึ่งหมื่นบาทนะคะทุกคน หนึ่งหมื่นบาทกำไรห้าร้อยบาทโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ เนาะชั่วโมงนี้ก็เอาอะค่ะ ได้เท่านี้ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเนาะ ค่ะ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท ครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละ แปดสิบบาท ครุฑตรงพศสองห้าสองห้าที่เหรียญนะระบุสองห้าสองห้า รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทนะคะแต่ครุฑตรงเขามีหลายพศเนาะเดี๋ยวถึงตอนครุฑตรงเราจะบอกว่ามีพศอะไรบ้างค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมนี่ปลอมเยอะมากนะคะถ้าแท้รับซื้อสามสิบบาทเหรียญไม่แท้ให้สิบบาท ค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑสิบบาทสองสีบอกหมดแล้วเนาะทวนอีกรอบหนึ่งค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเหรียญนี้นะคะเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะครุฑเฉียงปีสองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสองรับซื้อเหรียญละสิบบาทครุฑตรงสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละครุฑตรงสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑเก้าเหลี่ยมแท้กับไม่แท้นี่ ครุฑเก้าเหลี่ยมจะเป็นแบบนี้นะคะที่เรียกว่าเก้าเหลี่ยมเหรียญนี้แท้ค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นี่ให้สามสิบบาทนะคะถ้าไม่แท้ให้สิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑสิบบาทสองสีที่เมื่อกี้นั่นไปแล้วอันนี้ค่ะครุฑสิบบาทสองสี เหรียญละแปดสิบบาท นะคะเหรียญครุฑก็จะมี มีอยู่ หกรายการด้วยกันนะคะเหรียญครุฑรัชกาลที่เก้ามีหกรายการคือ ครุฑ นี้เขาจะแยกออกเป็นสอง ค่ะครุฑ สองสองและสองศูนย์ค่ะรับซื้อทุกครุฑนะคะรับซื้อทุกทุกเหรียญที่เป็นครุฑค่ะ มาดูรายการอื่นต่อคุยกันเดี๋ยวก็ไม่ได้ดูรายการอื่นๆอีกเมื่อกี้บานาเช็คถึงไหนรายการที่ ครุฑ ครุฑ ครุฑบาทแล้วอันนี้นะคะมาดูอันนี้ห้าบาทอ่ะห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่งอ่าห้าบาทเรือหงส์ห้าบาทเรือหงส์เขาจะมีสองพศ ห้าบาทเรือหงส์หาไม่เจอ อ๋อเจอแล้วค่ะ รายการต่อไปนะคะห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามหนึ่ง นี่ค่ะ ห้าบาทเรือหงส์จะมีสองพศเอ่อพูดถึงเรือหงส์ก็มาพูดต่อเลยห้าบาทเรือหงส์นะคะจะมีสองที่ที่ปรากฏเจอทั่วไปจะเจอสองพศ สองห้า สามศูนย์และสองห้าสามหนึ่งที่ปรากฏเจอนะคะสองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทสองห้าสามหนึ่งเหรียญนี้นะคะสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ห้าบาทครุฑ ห้าบาท นี่นี่เลยนะคะเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามหนึ่งหนึ่งเหรียญ ให้มาดูในรายการห้าบาท ห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามหนึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยค่ะยี่สิบบาทเห็นไหมคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท ห้าบาทเรือหงส์ ปีสองห้าสามหนึ่งรับซื้อยี่สิบบาทและเหรียญนี้นะคะที่บอกจะคุยค่ะคือเขาจะมีปีสองห้าสองเก้าด้วยค่ะสองห้าสองเก้านี่เล่นกันหลักหมื่นหลายหมื่นนะคะครุฑ เอ่อไม่ใช่ครุฑค่ะขออภัยเรือหงส์ห้าบาทเรือหงส์ที่มีเหรียญที่มีไส้ทองแดงแบบนี้นะคะ เหรียญกลมๆเหรียญเล็กค่ะห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสองเก้าราคาหลักหมื่นบาทนะคะหลายหมื่นบาทเลยถ้ามีถ้าเจอนะคะลองดูทุกอย่างเหมือนกันหมดผิดกันตรงพศค่ะ สามศูนย์เจ็ดบาทสามหนึ่งยี่สิบบาทสองเก้าหลักหมื่นบาทค่ะ